วันนี้พามาดูต้นกุหลาบ ที่เป็นสีที่แปลกหน่อยนะคะ เพื่อนๆบางคน จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกุหลาบเป็นสีนี้นะคะ กุหลาบต้นนี้เป็นพันธุ์ดาร์กไนท์นะคะ เป็นกุหลาบประเภทดอกใหญ่นะคะ ได้มาที่เดิมค่ะ ซอยกีบหมู เป็นสีแดงเข้มจนเกือบดำนะคะ สีนี้เป็นสีหายากมากค่ะ เดินไปประมาณ 6-7 ร้านนะคะ ไปสะดุดตาต้นนี้เข้าก็เลยจอง คือต้นก็ไม่ได้สวยงามมากนะคะ แต่ชอบตรงที่แปลกใหม่ และที่สำคัญเนี่ย เขาเป็นต้น กุหลาบที่เป็นตระกูลของหัวน้ำหอมด้วยนะคะ แต่พอลองซื้อมาแล้วเราได้มาแล้วจาก ที่ร้านนะคะ เรามาไว้ที่บ้านรู้สึกสีไม่ค่อยหอมมากเท่าไหร่ สีนี้กลิ่นไม่ค่อยหอมมากเท่าไหร่นะคะ แต่เขาบอกเป็นพันธุ์หายาก อันนี้จริงค่ะ พันธุ์นี้หายาก และไม่คิดว่าจะเจอด้วยนะคะ ต้นที่ได้มาเนี่ยเขาเขียนว่า คาไนนะคะ ตามจริงแล้วเป็นดาร์กไนท์นะคะ สีเขาก็จะมา dark ๆสมชื่อค่ะ ถ้าเป็นตามเพจเนี่ยก็จะแพงนิดนึง แต่ที่นี่เราซื้อที่ซอยกีบหมูมันก็จะถูกนิดนึงนะคะ ประมาณต้นละ 120 บาท ช่วงนี้ก็ใกล้วันวาเลนไทน์นะคะ ราคาก็ยังไม่แพงมาก ตอนนี้ต้นนี้นะคะก็จะมีดอกติดมาทั้งดอกตูมดอกบานนะคะ ลูกชายมาแอบดมเล่นละค่ะ <laughs> ก็ จะมีใบที่เป็นสีเขียวเข้มนะคะ และใบอ่อนจะเป็นสีแดงจัดค่ะ สีแดงจัด คือเข้มๆเลยนะคะ คล้ายๆกับสีดอกเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกตูมนะคะ ดอกตูมดอกใหม่นะคะ วันรุ่งขึ้นเขาก็บานค่ะ บานง่ายมาก และนี่ก็คือดอกแรกนะคะ ดอกตูมพออีก2วันเขาก็จะบานเป็นแบบนี้ค่ะ พอบานแบบนี้แล้วจะสวยมากเลยนะคะ สำเนาถูกต้องมากเลยค่ะ ตามใน Google เลยค่ะ แต่ดอกก็จะเล็กหน่อย เนี่ยค่ะ พอบานออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กล้องอาจจะสว่างนิดนึงนะคะ ข้างในก็จะเป็นเกสรแบบนี้เลยค่ะ และนี่ดอกใหม่อีกดอกนึงนะคะกำลังออก พันธุ์นี้เลี้ยงง่ายค่ะ แล้วก็ไม่เป็นโรคง่ายด้วย ก็แปลกเหมือนกันต้นอื่นที่ได้มารู้สึกจะเป็นโรคเก่งนะคะ แต่ต้นนี้ไม่มีโรคเลยค่ะ ดอกนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ดอกอื่นๆก็ตามมา สังเกตง่ายๆนะคะ กิ่งใบเขาเนี่ยจะเป็นสี เขียวเข้มจัด